สวัสดีครับ ผมนายตะวันปลื้ม ฉั่วผิวทองงาม จากห้องม หกทับหนึ่ง เลขที่ ห้า โรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานี วันนี้ผมจะมาเฉลยแบบฝึกหัดข้อสอบ PAT หนึ่ง มีนา ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ข้อ สี่สิบสาม เสนอมิตรดอกเกตุดวงโสมาครับ จากโจทย์นะครับ จากการสำรวจน้ำหนักของนักเรียนกลุ่มหนึ่งจำนวน สี่ คน มี สอง คนน้ำหนักเท่ากัน และหนักน้อยกว่าอีก สอง คนที่เหลือ ถ้าฐานนิยม มัธยฐาน และพิสัยของน้ำหนักของนักเรียน สี่ คนนี้คือ สี่สิบห้า สี่สิบหก และ หก กิโลกรัม ตามลำดับ แล้วความแปรปรวนของน้ำหนักของนักเรียน สี่ คนนี้จะเท่ากับเท่าใดนะครับ โดยจากโจทย์ที่ให้มานะครับ จะสังเกตได้ว่าเราสามารถเรียงจากลำดับน้อยไปมากได้ดังนี้ครับ จะได้เป็น x x y แล้วก็ z นะครับ โดยเมื่อเราพบว่าเลขมัธยฐานนั้นเท่ากับ สี่สิบห้า และมีจำนวน สอง ตัวอยู่แล้วนะครับที่เท่ากัน เราจึงสรุปได้ว่าจำนวนซ้ำสองตัวนั้นนะครับ ก็คือเลข สี่สิบห้า นั่นเองครับ ก็สามารถแทนเข้าไปใน x ได้เลย ส่วนค่าเม็ดนะครับ ก็คือค่ามัธยฐานก็สามารถหาได้จาก x บวก y ส่วน สอง ครับ แทนค่าได้ค่า สี่สิบห้า บวก y ส่วน สอง เพราะเรายังหา y ไม่ได้ แก้สมการก็จะได้ค่าเป็น y เท่ากับ สี่สิบเจ็ด ส่วนสุดท้ายคือพิสัยเราจะนำค่ามากที่สุดและน้อยที่สุดมาลบกันนะครับ แก้สมการนะครับ ก็จะได้ค่าเท่ากับ z เท่ากับ ห้าสิบเอ็ด ครับ เมื่อเราได้ข้อมูลทั้งหมดนะครับ ก็จะได้ลำดับดังนี้ครับ ก็คือ สี่สิบห้า สี่สิบห้า สี่สิบเจ็ด และ ห้าสิบเอ็ด ครับ แล้วข้อมูลทั้งหมดนี้เราจะสามารถนำมาหาค่าความแปรปรวนได้ครับ ก็คือจากสูตรดังนี้เลยครับ โดยเราจะหาค่า x bar หรือค่าเฉลี่ยของค่าทั้งหมดก่อนนะครับ ซึ่งเราก็จะได้ สี่สิบเจ็ด ครับ คำนวณแล้ว และเราก็จะมาคำนวณหาค่าซัมของ xi ลบ x bar ทั้งหมดกำลังสองนะครับ คำนวณรวมกันก็จะได้ ยี่สิบสี่ ครับ นำค่า summation นะครับ มาหารกับค่า n ก็จะได้ หก ครับ สุดท้ายดังนั้นนะครับ ความแปรปรวนของน้ำหนักของนักเรียน สี่ คนก็จะเท่ากับ หก ครับ ขอจบการนำเสนอเป็นเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ